สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูเพื่อสุขภาพอีกนะคะ เป็นการถนอมอาหารไปในตัว เป็นของหวาน ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เราก็จะเชื่อม แต่ทีนี้อ่ะมันจะออกแนวเละไปหน่อย <laughs> แต่ก็อร่อยค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะลงสรรพคุณของมะม่วงหาวมะนาวโห่ไว้ให้นะคะ ก็จะกินได้ทั้ง ทั้งดิบ ทั้งเชื่อม ทั้งน้ำ ทำเป็นน้ำก็ได้นะคะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ เพื่อนๆดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปต่อไปนะคะ นี่นะคะก็เป็นมะม่วงมหาวมะนาวโห่ ก็จะแช่น้ำเกลือนะคะ ก็คือเอาน้ำใส่กระมัง แล้วก็เอาเกลือใส่ไปประมาณครึ่งนึงนะคะ ก็กะดูนะคะ นี่นะคะ เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ได้มาหนึ่งถุง หนึ่งถุงใหญ่ๆเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาทำการหั่นผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือ เพื่อไม่ให้มันเป็นยางอ่ะ เพราะว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่อ่ะ มันยางมันจะเยอะ มาค่ะ เรามาหั่นครึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ แกะเอาขั้วออกก่อน ครั้งนี้ขอใส่ถุงมือค่ะ <laughs> ยางมันเยอะ เล็บดำหมดแล้วเนี่ย ก็เลยต้องขอใส่ถุงมือ ถุงมือก็ย้ายใหญ่ <laughs> นี่นะคะ ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำ น้ำ น้ำ น้ำเกลือเนี่ยค่ะ เพื่อให้ยางมันออกนะคะ เนี่ยค่ะ ผ่าไปเรื่อยๆ ของอร่อยต้องใช้วิธีทำนานหน่อยนะคะ <laughs> ลูกมันเล็ก ต้องใจเย็นๆนิดนึง เพื่อที่จะได้กินของที่อร่อยและมีคุณภาพนะคะ <laughs> เพื่อนๆอดใจรอนะคะ เดี๋ยวรอชิมเนี่ยนะคะ หั่นผ่าครึ่งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปแช่น้ำนะคะ แช่น้ำเกลือนะคะ เนี่ยค่ะ ขอหั่นให้หมดเลยนะคะ ก็จะใช้เวลานิดนึง เพราะลูกมันเล็กนะคะ นี่หั่นเสร็จแล้วนะคะ หั่นครึ่งนะคะ ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งไว้ หลังจากนั้นเราก็ซาวซาวนะคะ ซาวน้ำเพื่อให้ยางมันออกนะคะ มันจะเห็นเป็นน้ำขาวๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แช่ไว้สักพักนึงนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ เสร็จแล้วเรา เราก็จะมาเอาเม็ดออกนะคะ เนี่ยค่ะ เอาเม็ดออกนี่ก็คือใช้ช้อน ช้อนโต๊ะเนี่ย เอาปลายมันอะ เขี่ยๆเอาเม็ดออกนี่นะคะ ประมาณนี้ เพราะเม็ดเนี่ยมันจะทำให้ฝาดนะคะ มันจะทำให้ขมได้ ก็ต้องค่อยๆแกะ ใช้ความพยายาม นับหนึ่งถึงร้อยค่ะ ใจเย็นๆกับเพื่อนๆ <laughs> เพื่อความอร่อยแล้วก็ช่วยบำรุงสุขภาพด้วยนะคะ ก็จะมีสรรพคุณมากมาย เดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ในใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปหาดูกันได้นะคะ สรรพคุณของมะม่วงหาวมะนาวโห่ มีประโยชน์มากมายนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆแกะไป นี่แกะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ล้างล้างล้าง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ล้างล้างไปเรื่อยๆเนี่ย น้ำยางมันจะออกมาเป็นขาวๆเลยค่ะ เราก็จะล้างน้ำก่อนนะคะ เอามาล้างน้ำอีกรอบหนึ่งเนี่ย น้ำขาวเลย เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำเทใส่ แล้วก็เอาเกลือใส่นะคะ คนๆให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็เอามะม่วงที่เราเอาเม็ดออกแล้วเนี่ย เอาไปแช่เกลืออีกทีนะคะ เนี่ยแช่ไว้ ก็แช่อีกประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ แล้วแต่ เนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาเท เทน้ำเกลือออกนะคะ เทน้ำเกลือออกให้หมดเลย แล้วก็ล้าง ล้างน้ำเกลือออกนะคะ แล้วก็ถ้าอันไหนมันมีเม็ดติดค้างอยู่เนี่ย ก็ดูเม็ดด้วยนะคะ บางทีมันก็ไม่หลุดมาตอนที่เราแกะ เอาเม็ดออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะ ให้หมดเลย ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ เราไปดูในส่วนของน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่เราก็จะใช้น้ำตาลสองน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็มีเกลือ มาค่ะ เรามาทำน้ำตาลน้ำเชื่อมกันนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ เกลือ ครึ่งช้อนชาพอ <laughs> เดี๋ยวเราถ้ามันไม่นั่นเราก็ใส่เพิ่มนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีน้ำอยู่ที่ตัว เขาเรียกอะไรนะ ตัวเม็ดมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราล้างไว้นะคะ ก็พักให้มันตอนนี้ระหว่างนี้เราก็พักให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราก็มาเคี่ยวน้ำตาลนะคะ เคี่ยวน้ำเชื่อมนะคะ เพื่อนๆก็กะดูเอาตามปริมาณนะคะ เคี่ยวให้มันออกเหนียวๆสักหน่อยนะคะ ก็ใช้เวลานิดนึง อย่างที่บอกนะคะ ของดีของอร่อยต้องใช้เวลานาน เนี่ยค่ะ เคี่ยวให้มันเป็นยางนะคะ ให้มันออกเหนียวๆสัก สักพักหนึ่งนะคะ นี่ก็ใกล้น่าจะโอเคละ มันจะเริ่มหนืดๆหน่อย สีสวยเลยค่ะ น้ำตาล น้ำเชื่อม น้ำเชื่อม มาค่ะ ตอนนี้ของเราก็จะใส่มะม่วงหาวมะนาวโห่ลงไปแล้วนะคะ ใส่ให้หมดเลยที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ ใส่หมดเลย สีสวยงามเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ ในระหว่างนี้ก็ค่อยๆคนนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ คนจนกว่ามันน้ำมันจะงวดลงนะคะ เราก็กะดูนะคะ ชิมได้นะคะ ลองดู แต่เมื่อกี้ชิมแล้ว โอเค อร่อย อร่อยค่ะ <laughs> เนี่ยนะคะ ค่อยๆคนน้ำเนี่ยเราก็ไปทำน้ำกินกับน้ำแข็งได้นะคะ ใส่น้ำแข็งแล้วก็คนๆให้มันเข้ากัน อร่อยค่ะ มันก็จะออกอมเปรี้ยวหวาน อมเปรี้ยว อร่อยอร่อย ค่อยๆคนนะคะ ถ้าคนมากๆก็กลัวมันจะเละเนาะ <chuckles> เนี่ย ไม่รู้มันจะเป็นกวนหรือมันจะเป็นเชื่อม <chuckles> มันจะเละหมดแล้ว แต่กวนน่ะเขาก็บอกว่าให้เอาไปปั่น แต่เราอะไม่ได้ปั่นเนี่ย เรากะเชื่อมเนี่ย แต่มันก็จะเละหมดแล้ว ก็กินแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราก็มีไอเดียนะคะ ใครอยากเอาไปชงเหมือนอะไรนะ ชงน้ำอะ ตักไปแบบเนี้ยช้อนหนึ่ง เหมือนบ๊วยอะ เราบ๊วยเราก็ใส่ทั้งลูกใช่ไหม อันนี้เราก็ตักไปช้อนหนึ่ง แล้วก็ชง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 กับน้ำอะ น้ำแข็งอะ น้ำเย็นๆอะ แล้วก็ดื่มอร่อย ใส่น้ำแข็งนิดนึง อร่อยค่ะ แนะนำ แนะนำ เป็นน้ำชงก็ได้นะคะ เหมือน เหมือนที่เรากินน้ำบ๊วยอะ บ๊วยที่เวลาเราไปสั่งอะ บ๊วยมันก็จะเป็นลูกใช่ไหม แล้วเขาเอามาบี้ๆ แล้วก็ตีๆ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ รับรองว่าอร่อยค่ะ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ เข้ามาดูวิธีทำนะคะ เอาไปทำกินกันได้นะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่เชื่อมนะคะ เนี่ย ก็จะมีน้ำเชื่อมอยู่ถ้วยหนึ่ง ที่เราตักไว้เนี่ย เนี่ย แบบนี้เอาไปชงกับน้ำนะคะ แล้วก็กินอร่อยค่ะ ใส่น้ำแข็ง อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมีเมนูดีๆมาเสนอเพื่อนๆนะคะ ใครอยาก กินเมนูไหนอะไรอยากให้ทำอะไรให้ดูก็บอกมาได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ